การพัฒนาด้านพลังงานของประเทศไม่จำกัดอยู่ที่การพัฒนาในประเทศเพียงอย่างเดียว การขยายธุรกิจด้านพลังงานไปยังต่างประเทศ จึงเป็นการเปิดโอกาสให้เราสามารถสร้างความมั่นคงด้านพลังงานในระยะยาว
เห็นด้วยเลยล่ะครับอาจารย์ เพราะอย่างที่รู้กันดีว่า แม้ประเทศไทยของเราจะไม่มีแหล่งพลังงานอย่างน้ำมัน แต่เราก็ยังโชคดีที่มีก๊าซธรรมชาติ เป็นพลังงานมาใช้ได้อีกทางหนึ่ง แม่ซึ่งผมได้ยินมาว่า ตอนนี้ก๊าซธรรมชาติได้กลายเป็นเชื้อเพลิงที่น่าสนใจ ไม่แพ้เชื้อเพลิงชนิดอื่นๆเลยล่ะครับ
เนื่องด้วยเราประเทศเราเองเนี่ยก็มี พลังงานในรูปก๊าซธรรมชาติอยู่ เยอะแต่เรามีน้ำมันอยู่ไม่มากเท่าไหร่แล้วก็ ถึงแม้จะมีเยอะแต่เราก็คงที่ จะต้องแสวงหาจากภูมิภาคอื่นๆมาเสริมได้ เมื่อการใช้มีปริมาณเพิ่มมากมากขึ้นนะครับปตท.มีเจตจำนงที่จะไปต่างประเทศเพื่อที่จะไปสำรวจพัฒนาแล้วก็ในที่สุดก็คือผลิตแล้วก็นำกลับมาอย่างบ้านเรา ส่วนหนึ่งที่มีความเหมาะสมหรือว่า จำหน่ายในต่างประเทศร่วมควบคู่กันไปด้วย
เป็นการเตรียมพร้อมที่ดีนะครับเนี่ย ซึ่งการที่ไทยจะสามารถไปร่วมลงทุนด้านพลังงานยังต่างประเทศได้นั้น เราก็ต้องแสดงให้คนอื่นเขาเห็นด้วยว่า บ้านเราก็มีศักยภาพไม่ด้อยไปกว่าประเทศอื่นๆใช่ไหมล่ะครับ
ปตท.เรามีวิสัยทัศน์แล้วก็เราได้เริ่มขยายงานไปสู่ต่างประเทศจริงๆก็ทำมาหลายปีแล้วนะครับเป็นการสร้างภาพลักษณ์สร้างความมั่นใจให้กับสังคมโลกที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน กิจกรรมปิโตรเลียม ให้รับรู้ถึงศักยภาพของเราว่าเรา ไม่จำกัดเฉพาะกิจกรรมในประเทศเท่านั้นนะครับขณะนี้เนี่ยเรา ก็มีการขยายงานไปยังภูมิภาคนี้และก็ไปยังพื้นที่อื่นๆในโลกครับผลในเรื่องการสร้างให้เป็นที่รู้นี้ก็ ทำให้เรา สร้างความมั่นใจกับผู้ที่จะมาร่วมลงทุนกับเราหรือผู้ที่เราสนใจที่จะไปร่วมลงทุนกับเขาในที่อื่นๆครับ
อย่างนี้นี่เอง งาน GASTECH ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบถึงสิบสาม มีนาคมปีหน้านี้ จึงมีความสำคัญ เพราะนอกจากไทยเราจะเป็นเจ้าภาพในการจัดงานแล้ว ยังเป็นการประชาสัมพันธ์ให้สังคมโลกรับรู้ว่า บ้านเรามีความรู้และประสบการณ์ด้านก๊าซธรรมชาติมากพอสำหรับการไปพัฒนาก๊าซธรรมชาติในที่อื่นๆแล้วล่ะครับ
การไปต่างประเทศก็จะเอื้อให้ ปตท.โดยปตท.สผ.ซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มที่ทำทางด้าน เจาะสำรวจและผลิตเนี่ยนะครับ เป็นเจ้าของแหล่ง พลังงานในต่างประเทศและก็ เมื่อผลิตแล้วเนี่ยก็สามารถนำกลับเข้ามา ใช้ในบ้านเราได้หรือว่า จะจำหน่ายในต่างประเทศก็แล้วแต่แล้วแต่กรณีว่าจะทำอย่างไร ถึงจะเหมาะสมที่สุดนะครับจะเอื้อให้เรามีเสถียรภาพและก็มีความมั่นคงในการจัดหาพลังงานได้เป็นอย่างดี
งานนี้นอกจากจะเป็นการแสดงให้สังคมไทยยอมรับในคุณค่าของก๊าซธรรมชาติแล้ว ยังเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้ไทยเราก้าวสู่อุตสาหกรรมก๊าซธรรมชาติระดับสากลด้วยครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน